นับตั้งแต่การก่อตั้งกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีในปีพุทธศักราช 2555 เพื่อให้เป็นแหล่งเงินทุนหมุนเวียนดอกเบี้ยต่ำในการสร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุนในการลงทุนพัฒนาอาชีพภายใต้พระราชบัญญัติว่าด้วยการบริหารเงินทุนหมุนเวียน โดยได้มีการวางกลไกในการขับเคลื่อนงานไว้อย่างเต็มระบบและครอบคลุมการให้การส่งเสริมและสนับสนุนสตรีในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศ กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้จัดตั้งขึ้นเพื่อดำเนินงานในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสตรีทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ตั้งแต่ระดับรากฐาน เช่น หมู่บ้าน ชุมชน ตำบล อำเภอ และจังหวัด ให้สามารถพึ่งพาตนเอง เพื่อลดปัญหาความรุนแรงภายในครอบครัว และลดความเหลื่อมล้ำ ด้วยการสนับสนุนและอนุมัติเงินทุนให้แก่สมาชิกกองทุน ทั้งประเภทเงินทุนหมุนเวียน เงินทุนอุดหนุน เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนด้วยการพัฒนาคน เสริมสร้างศักยภาพชุมชน ให้สามารถพึ่งพาตนเอง และได้รับส่วนแบ่งทางเศรษฐกิจที่เพิ่มมากขึ้น โดยวันนี้กลุ่มสตรีจำนวนหลายกลุ่ม สามารถสร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้เกิดขึ้นเป็นผลสำเร็จ จากเงินทุนกู้ยืมของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ดังเช่น กลุ่มจักสานยุพราช อำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตร ที่กู้ยืมเงินกองทุนพัฒนาสตรี เพื่อนำไปลงทุนในการประกอบอาชีพ การทำผลิตภัณฑ์จักสาน
สำเนียงขาวละมูนะคะ ชื่อเล่นชื่อนกค่ะ ก็คือว่าเป็นประธานกลุ่มของกลุ่มถักจักสานยุพราช บ้านเลขที่ 44 ซอย 7 ถนนชนศิลเวชตำบลตะพานหินอำเภอตะพานหิน จังหวัดพิจิตรนะคะ แล้วก็ที่มาทำกลุ่มตรงนี้ ที่มาทำกลุ่มตรงนี้ก็คือว่าปกติแล้วเป็นอสมเป็นอสมก็เหมือนว่าไปเดินดู ชาวบ้านลูกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะพอดีเห็นผู้สูงอายุอยู่บ้านคนเดียว อยู่บ้านคนเดียวมั่งแล้วก็จะอยู่ ตามลำพังอย่างเงี้ย ก็นั่งเหม่อลอยบางครั้งอะนะนั่งเหม่อลอยแล้วตอนนี้ก็เหมือนว่า ก็ชวนกันมาทำกลุ่มถักจักสานเนี่ยนะใครถนัดอันไหน สมมติว่าคนผู้มีสูงอายุหน่อยเราก็ให้คัดเส้นไป คนที่พอจะถักได้ก็ถักไป แล้วก็จะมีกลุ่มบทบาทสตรี ด้วย ก็คือว่าตรงนี้ก็เข้ามาร่วมด้วยกัน นะคะ ก็การบริหารกลุ่มของเรานะคะ คือ เราก็เอาคนที่ถนัด อย่างทำพรมถนัดก็ให้เขาเอาพรมไป แล้วก็อย่างที่สานตะกร้าถนัดก็เอาถนัดเอาสานตะกร้าไปอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าบางครั้งอ่ะเวลาเราจะทำดอกทำลายใหม่อ่ะเราก็มารวมกันสักทีนึงพอทำได้เสร็จปุ๊บเขาก็เอาไปทำกันที่บ้าน แต่ถ้าอันไหนไม่ดีหรืออะไรไม่ดีอ่ะเราก็คัดก็คือว่าให้รื้อใหม่ทำใหม่ โดยที่ว่าเราเอาของเนี่ยไปขายเราไม่ได้ไปใช้กันเองใช่ไหมบางคน คนซื้อเขาก็ต้องการขายดีเขาต้องการของดี เราก็เน้นในตรงนี้หน่อยเน้นที่ว่าทำงานละเอียดตรงนี้นะคะ แล้วก็ พอได้ของไปขายแล้วอะไรแล้วเราก็ ให้เป็นชิ้นงานกันไป ใครทำมากได้มาก ใครทำน้อยได้น้อยตรงนี้นะคะ ช่องการตลาดนะก็คือว่าเจ้าหน้าที่ก็เหมือนว่าเจ้าหน้าที่พาณิชย์ไปขายของพาไปขายของหรือไม่ถนนคนเดิน ทุกวันเสาร์ถนนคนเดิน แล้วก็จังหวัดพชเขาก็จะมีการขายกันอยู่เรื่อยที่พิจิตรนะ แล้วบางทีเราก็ไปออกบูธตามต่างจังหวัดบ้างอะไรอย่างเงี้ย การออกบูธบางทีก็มีเฟซบ้างไลน์บ้าง แล้วแต่ที่เขาจะสั่งกันมา แต่ของเรานี่จะพัฒนาอยู่เลย ปกติอะเวลาเราทำตะกร้าเนี่ย เหมือนว่าเราทำตะกร้าอย่างนี้รูปแบบนี้นะมันเริ่มเก่าแล้ว พอเริ่มเก่าแล้ว เราก็จะมาทำลายเป็นรูปลักษณ์ทำดอกทำอะไรอย่างเงี้ย ใส่ดอกบ้างอะไรบ้าง มันก็จะแลดูสวยไปเรื่อยนะ คือพรมเช็ดเท้า แล้วเราก็มาแปลงเป็นที่นอนแมว เป็นที่นอนแมวแบบนี้นะคะ อย่างนี้เป็นที่นอนแมวที่แล้วอ่ะคนน่ะชอบรักน้องแมวน้องหมาเยอะเวลาเหมือนว่า เวลาที่ว่าเราไปออกบูธออกอะไรเนี่ยเขาก็ถามบอกว่าน่าจะลองถักที่นอนแมวดูบ้างนะ อะไรอย่างเงี้ยเขาอยากได้แบบนั้น เพราะว่าพรมตรงเนี้ย คือกลิ่นแมวก็กลิ่นน้องหมาเนี่ยเขาจะชอบนะคะ จากที่เราผลิตอีตรงนี้มา เราก็มาคิดค้นลองทำแบบนี้ดู นะคะรูปแบบใหม่ เราก็จะพัฒนาของเราอยู่เรื่อย เพราะว่าพอเราทำตรงนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาไปมขชว่าผ่านไม่ผ่าน พอผลสุดท้าย เขาก็เอาไปตรวจสอบก็คือว่าผ่านตรงนี้ ผ่านมขช แล้วก็เราก็จดของโอท็อปพชที่อำเภอของเรานี่นะตะพานหินนี่นะคะ จดพชที่ มีทั้งอุตสาหกรรมมีทั้งพชแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จด วิสาหกิจชุมชน กลุ่มถักจักสานยุพราชนะคะจดวิสาหกิจด้วย บริหารจัดการนี่นะคะ คือว่า กลุ่มของเราอ่ะ ก็ขายดีจะว่าขายดีก็ขายดีนะ เพราะว่าแล้วก็อีกอย่างนึงอ่ะของเราจะเอาพรม มันจะเป็นห่วงวัตถุดิบนะเป็นห่วงนี่จะ เอามาให้เขาคัดเลือกใช่ไหมพอคัดเลือกเสร็จแล้วเราก็จะขายเป็นวัตถุดิบเป็นห่วงนั้นเลยที่ว่าเขาเอาไปทำ พรมเช็ดเท้าเอาไปทำที่นอนแมวหรืออะไรอย่างนี้นะแล้วก็อีกอย่างนึง ไอ้ระบบของเราหมุนเวียนก็คือว่ากลุ่มบริหารจัดการของเราเนี่ยก็คือจะแยกเงินส่วนนี้ สมมุติว่าเงินส่วนนี้ที่ได้มาเราก็จะแยกไว้เลย จะแยกไว้แล้วก็เงินที่ ได้จากขายสมมุติว่าเราซื้อมา 50,000มันก็จะได้คืนมาประมาณ 20,000เราก็จะแยกแหละ จะแยกไว้ต่างหากเลย เพื่อที่ว่าเราก็จะได้คืนบทบาทสตรีไปอย่างหนึ่งรอบก็ส่งภายใน1 ปีนะคะ1 ปีก่อนกำหนดเขาให้ระยะเวลา2 ปีนะคะแต่เราก็ส่งภายใน1 ปีก็หมด อันนี้ก็กู้ครั้งที่สองครั้งที่สองนี่เราก็มาซื้ออุปกรณ์ไว้เพื่อที่ว่าเวลาเราไปสอนไปอะไรอย่างนี้นะมันก็จะได้ ก็จะได้ไม่ต้องไปรอของมันก็จะเป็นเงินหมุนเวียนตรงนั้นไป แล้วก็ขอขอบคุณ กลุ่มบทบาทสตรีมากนะคะที่ให้โอกาสกลุ่มของชุมชนยุพราชได้มีตรงนี้ แล้วก็พช.ก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะพช.ที่ตะพานหินก็ดูแลเป็นอย่างดี ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ด้วยสมาชิกเริ่มแรกเพียง 3 คน และเงินกู้ยืมจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีทำให้โครงการจักสานยุพราชสามารถต่อยอดไปได้ พร้อมทั้งมีการวางแผนการดำเนินงานของกลุ่มเป็นระบบ ตั้งแต่การแบ่งงานของสมาชิก การจัดสรรประเภทของงาน รวมทั้งการวางแผนขยายช่องทางการตลาดทำให้สมาชิกกลุ่มจักสานยุพราชสามารถสร้างรายได้ที่มั่นคงให้กับครอบครัวภายในระยะเวลาไม่นาน อีกทั้งยังสามารถผ่อนชำระเงินกู้ยืมคืนให้แก่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีได้ตรงตามระยะเวลาที่กำหนด จากกลุ่มเล็กๆของชุมชน วันนี้เริ่มเป็นที่รู้จักของลูกค้า ในขณะเดียวกัน กลุ่มก็ได้มีการวางแผนพัฒนารูปแบบสินค้าหลากหลายมากขึ้น ให้ตรงตามความต้องการของตลาด